ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงทิติมาชินโชติ รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เป็นผู้เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ไปมอบให้กับราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 500 ชุด โดยมีนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอเขาค้อและประชาชนเข้าร่วมพิธีรับมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานณหอประชุมอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ โอกาสนี้รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงทิติมาชินาโชติรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พร้อมคณะเชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานพร้อมยาสามัญประจำบ้านไปมอบให้กับผู้ป่วยผู้พิการผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลเข็กน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน3ราย ทั้งนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ของทุกปีจังหวัดเพชรบูรณ์จะได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะพื้นที่ภูเขาและที่ราบสูงจะมีอากาศที่หนาวเย็นทำให้มีประชาชนได้รับผลกระทบและขาดแคลนผ้าห่มกันหนาวจำนวนมากจังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้สำรวจและคัดเลือกประชาชนที่ประสบภัยหนาวเพื่อมารับมอบผ้าห่มกันหนาวในวันนี้จำนวน500ครัวเรือน ที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนายจำเนียรขาวจันทร์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน3ชลบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมแรงงานผู้สูงอายุเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ สาขาการประกอบอาชีพอาหารสตรีทฟู้ด โดยมีกลุ่มเป้าหมาย คือกลุ่มแรงงานผู้สูงอายุในเขตเทศบาลตำบลบางพระ ในช่วงอายุระหว่าง 55-59 ปีจำนวน 20 คน ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระ กระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชน เศรษฐกิจที่อิงกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผสมผสานกับการนำเทคโนโลยีดิจิทัลสมัยใหม่ ที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความปลอดภัยของอาหาร หลักในการจัดรูปแบบและออกแบบบรรจุภัณฑ์อาหารสตรีทฟู้ดเพื่อธุรกิจ การจัดการระบบคิดต้นทุน และการจัดจำหน่าย การประกอบอาหารสตรีทฟู้ดประเภททอด นึ่ง ย่าง และประเภทอาหารจานเดียว โดยมีวิทยากรจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ได้มาให้ความรู้ทั้งในภาคของทฤษฎีและภาคปฏิบัติให้กับผู้เข้ารับการอบรม ที่หอประชุมโรงแรมเพชรโฮเทล ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในการเปิดโครงการอบรมบุคลากรทางการศึกษาแบบใหม่ระยะที่ 2 มีนายประเสริฐหอมดี อดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเป็นวิทยากร ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมประกอบไปด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารการศึกษาสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร และสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตรจำนวน 70 คน ในการนี้นางกนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบโล่รางวัลผู้ส่งเสริมมาตรฐานชมรมอาสายุวกาชาดดีเด่น และหน้ากากอนามัยผ้าไหมที่ระลึก 100 ปี แห่งการสถาปนาให้กับกศน.อำเภอไทรงาม และกศน.อำเภอพรานกระต่าย เพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติงานต่อไป นายเจริญชัย กสิสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ เปิดแถลงข่าวการดำเนินงานในไตรมาสที่ 4 ของสำนักงานธกส.นครสวรรค์ โดยธนาคารได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชนบทอย่างมั่นคงและยั่งยืน ตามแผนวิสาหกิจของธนาคารระยะ 5 ปี ยุทธศาสตร์ที่ 4 ฟื้นฟู พัฒนา สร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจฐานรากโดยได้จัดทำโครงการพัฒนาช่องทางตลาดออฟไลน์ด้วยตลาดประชารัฐของดีวิถีชุมชนธกส.ขั้นที่ 1 ซึ่งเป็นการพัฒนาตลาดใหม่และขยายพื้นที่ตลาดที่มีอยู่เดิมให้กับลูกค้า เกษตรกร ชุมชน และสถาบันเกษตรกร เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งในการประกอบอาชีพ โดยการนำผลผลิตสินค้า หรือผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตรมาจำหน่ายในช่องทางการตลาดออฟไลน์ โดยที่ผ่านมาได้มีการร่วมกับห้างโลตัสสาขานครสวรรค์ในการจัดกิจกรรมตลาดนัดของดีวิถีชุมชนลูกค้าธกส.ที่บริเวณฟู้ดเซ็นเตอร์โดยมีการออกร้านของเกษตรกรลูกค้าและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพื่อจำหน่ายสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนโดยเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตลอดจนเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว 10 บาทเปิดขายอยู่ที่บ้านเลขที่ 27/1 หมู่ที่ 1 ตำบลป่าอ้อ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี นางสาวสุดารัตน์ตามพระหัตถ์อายุ 29 ปีเจ้าของร้านบอกว่าก่อนหน้านี้ตนเองประกอบอาชีพอื่นแต่เมื่อเจอปัญหาพิษโควิดจึงกลับมาบ้านและปรึกษาครอบครัวก่อนจะลงทุนขายก๋วยเตี๋ยวชามละ 10 บาทซึ่งครอบครัวก็เห็นด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีขนมหวานและส้มตำโดยที่ทุกอย่างในร้านขายเพียงราคา 10 บาท สำหรับก๋วยเตี๋ยวเปิดขายได้เพียง 5 วันมีทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำใสน้ำตกต้มยำและเย็นตาโฟพร้อมกับมีผักไว้บริการให้กับลูกค้าในราคาเพียงชามละ 10 บาทแต่ปริมาณอิ่มเต็มคำและนอกจากนี้ก็ยังจัดโปรโมชั่นทาน 10 ชามแถมให้ฟรีอีก 1 ชามทานได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่ส่วนคนท้องทานฟรีโดยที่ร้านจะตั้งอยู่ใกล้กับศาลาประชุมหมู่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลป่าอ้อ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี
เจอวิกฤตโควิดอะค่ะเลยกลับมาอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวก็เลยคิดขึ้นมาว่าขายก๋วยเตี๋ยวชามละ10 บาทดีกว่าจับต้องได้ทุกคนทานได้เด็กได้ผู้ใหญ่ได้ส่วนร้านของหนูตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะทาน10ฟรี1ค่ะคนชราคนท้องทานฟรีนะคะฝากร้านด้วยนะคะอยู่ตรงศาลาประชุมหมู่1อำเภอลานสักค่ะจังหวัดอุทัยธานีจ้า
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ท่านจำคุณหมอปรีชาได้ไหมคะนายแพทย์ปรีชาที่เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมแล้วไปผ่าตัดตัดสินใจผ่าตัดไม่ผ่าตัดดีอะค่ะ
จำได้เลยครับท่านเป็น
ค่ะ
หมอเด็กคือกุมารเวชเป็นอาจารย์หมอเลยเป็นอาจารย์ที่เก่งท่านหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ย
ค่ะ
ทับเส้นประสาทเป็นรูปตัวเอสเลย
ค่ะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าผ่าตัดหายไม่หาย 50-50 go no go go no go
อืม
50-50 แต่เนื่องจากท่านเป็นหมอ
ค่ะ
ท่านก็ตัดสินใจผ่า
ค่ะ
หวังว่า50ที่ท่านได้นะเดินได้
โอ้โฮ
แต่ผลออกมา
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้
โอ
เดินไม่ได้ท่านก็ไม่ว่าหมอนะเพราะท่านบอกว่ารู้แล้ว
้ ค่ะ
go no go ภาษาทหาร
ใช่ค่ะ
go no go ว่าจะ
50-50 อยู่แล้ว
ค่ะ
หายไม่หายเนี่ย
ค่ะ
ก็ท่านก็จ้างพี่เลี้ยงมาดูต้องพยุงเข้าห้องน้ำอะไรต่ออะไรสารพัด ท่าน คุยกับแฟนๆช่อง13สยามไทยเลยว่าท่านเป็นหมอแผนปัจจุบันท่านไม่ได้สนใจ
เรื่องสมุนไพร
เรื่องสมุนไพร
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในสายตาเลย
อืม
แต่เมื่อมันไม่มีทางเลือกแล้วกดทีวีดูช่อง 13ท่านก็เลยสั่งมาดื่ม
ค่ะ
แค่ ขวด
ที่สอง
ที่ 2ไม่ได้คิดอะไร
ที่สอง
จะไปเข้าห้องน้ำ พี่เลี้ยงที่ดูแลอยู่ข้างล่างจะเรียกก็เกรงใจก็เลยลองพยายามสิเดินได้นี่
โอ้โฮ
เดินได้เลยนี่เลยเดินได้เลยบอกเอ้านี่มันกั้นตองล้วนๆเลยนี่ก็บอกว่าโอ้โห
ค่ะ
เอา ช่อง3ไปไอ้ช่อง13ไปคุยเลยว่า เนี่ย ตัวคุณหมอเองเนี่ยที่ไม่เห็นสมุนไพรอยู่ในสายตา เพราะเป็นหมอแผนปัจจุบันเป็นอาจารย์หมอ มาหาย เพราะ
สมุนไพร
สมุนไพร
ค่ะ
เอาไปดูกันว่า คุณหมอปรีชาว่าไง
ค่ะ
เปิดโดยเจอโดยบังเอิญ
โดย
ก็ผมก็สนใจงานวิจัย นะ ก็ทำวิจัยงานหลายๆอัน ก็รู้สึกว่า
เชื่อว่ามีขั้นตอนการวิจัย
ใช่
ทั้งที่คุณหมอเองก็ไม่ได้สนใจเรื่องสมุนไพรมาก่อน
ไม่ได้สนใจเลย ไม่รู้เรื่องเลยหมายเรียนวิชาเราก็จะตายอยู่แล้วมันก็ปึก
คนละอย่างแล้วโอ้ เพียงแต่ว่า
เยอะแยะนะ
ใช้ดุลยพินิจว่าการค้นคว้าในสิ่งที่เป็นไปได้
ใช่ครับ
ตัวนี้มาจับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ ลองสั่งยามาทานดู
คุณหมอโทรด้วยตัวเองเลยเหรอฮะ
โทษด้วยตัวเองเลยทาน15 ซีซีเช้า15 ซีซีก่อนนอน
ครับ
ใช่ไหมก็ทานเนี่ย เสร็จแล้วก็มันก็ภายในเดือนแรกมันไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอก
ครับขวดแรก
ขวดแรกไม่รู้สึกอะไรหรอก
ครับ
ก็ ทานแบ่งกันกับภรรยาสองคน
<chuckles>
ทานเท่าๆกัน
ครับ
ก็ทาน
คุณหมอมารู้สึกว่ามันผิดปกติดีขึ้นอย่างผิดปกติ
แล้วค่อยดีขึ้นนะ
ขวดไหนฮะ
ดูขวดไหนใช่ไหมคิดว่าเป็นขวดที่สอง
ขวดที่สอง
ครับ
มันเริ่มจากอะไรก่อนคุณหมอที่ว่าดี
คือ เริ่มจากอะไรนะ คือรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยมันมีแรงมากขึ้น
อ๋อเหรอครับ
ครับ
อือฮึ
มันทำงานได้กระฉับกระเฉงขึ้น
จากที่เดินลำบาก เคลื่อนย้ายยาก
ครับ ยาก
มันกลับกระฉับกระเฉงขึ้น
ขึ้น
ได้ดังใจหน่อยใช่ไหมครับอืม
คือผมจะลุกเนี่ยนะก็มันก็เจ็บละ
ครับ
ใช่ไหมเวลาลุกเราก็ต้องฝืน ลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นยืน แล้วเดินเข้าห้องน้ำ ก็ต้องมีคนประคองไป วันหนึ่ง เอ๊ะเด็กคนงาน เขายังไม่อยู่ยังอยู่ข้างล่างอยู่ จะเรียกขึ้นมาก็ เราเข้าห้องน้ำเองมาเดินเข้าห้องน้ำไปเองเลย
ไม่ทันใจ เดินได้เลย
เดินได้เลย แล้วค่อยเดิน
หลังจากกิน ดื่มสมุนไพร
ขวดที่สองไง
ค่ะ
ดื่มไปขวดที่สอง
คนที่สอง
อ๋อ
มันมีแรงขึ้นครับ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกมันมีแรงขึ้นไปเข้าห้องน้ำ
ทีนี้คุณหมอก็เลยได้อนุมานได้เลยว่า ไอ้ตัวสมุนไพรตัวเนี้ยมันไปสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง อย่างนั้นไหมครับ
นึกว่า
นึกว่าอย่างนั้นแน่ใช่ไหมครับ
ถ้าเท่าที่อาจารย์นั่นอธิบายให้ฟังในทีวีนะ
ตรงกับที่คุณหมอเป็นเป๊ะเลยอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น
กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น
ครับ ผูก
ค่ะ
ท้องผูกเยอะ
ครับ
ตอนหลังพอทานนี้เข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ค่อยดีขึ้น
ค่อยดีขึ้น
ครับ
ค่อยดีขึ้น
อืม
คือมันเช้าขึ้นมันก็อยากจะถ่าย
ครับ
ครับ
อืมอันนี้ก็คุณหมอก็เลยคิดว่าอ๋อสมุนไพรนี่ซึ่งคุณหมอไม่ได้คิดถึงเลย
ใช่ครับ
แต่วันนี้คุณหมอได้คิดถึงสมุนไพร
ได้คิดถึง
ก้านตองเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ
ก็ใช่ใช่
ค่ะ
เอาละครับ คุณหมอปรีชา ไม่มีสมุนไพรในสายตา
ค่ะ
มาหาย ด้วยสมุนไพร กล้าที่จะเรียก ช่อง 13 ไปคุยเพื่อประกาศให้แฟนๆได้เห็นว่าถ้าเป็นแบบท่าน
ค่ะ
ลองดื่มดูสิแล้วท่านล่ะ คนใกล้ชิดเป็นอย่างนี้ลองไหมล่ะ วันนี้อยากจะพาแฟนๆช่อง
ค่ะ
13 สยามไทยไปพบกับคุณวราวุธ
ค่ะ
ที่น่าสนใจมากคือท่านอายุ 49 ปีแล้ว
โอ้ค่ะ
แต่ต้องสู้ชีวิตเพราะตอนนี้เกิด
โอ
เศรษฐกิจ้แย่
ค่ะ
ขี่แกร็บส่ง
อาค่ะ
ของ วันหนึ่งขี่10 กว่าชั่วโมง
โอ้โฮนะคะ
ดู คุณวราวุธเนี่ย ถึงกับ ขี่แล้วก็หลับ
โอ้
แล้วก็เป็นเบาหวาน
ค่ะ โอ้โฮ
แก้ปัญหาด้วยดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร Happy People Fresh
ค่ะ
ดื่มแล้วเป็นยังไง เบาหวานนี่ตัวร้ายเลย
ใช่เป็นยังไง
ครับ
เบาหวานเป็นยังไง
บ้างคะ
เบาหวานตอนแรกตอนนี้ก็
บ้าง
ตอนก่อนยังไม่ได้ทานก็กินยาหมอไปก็มันไม่ลงครับ180
ค่ะ
โอ้
ขึ้นครับ
กินยาหมอยังไม่ลงเลย
อืม
ครับ
นะคะ
180 ขึ้น 180ขึ้นนี่สูงนะ
ยาหมอ ครับ
นี่ทานกี่เม็ดคะ
วันละ
ยาหมอ
เช้าเม็ดเย็นเม็ดครับ
อืม
มันไม่อยู่เพราะตอนนั้นมันกินทำงานเหนื่อยแล้วกินพวก
ค่ะแล้วก็ต้องทานข้าวทานอะไรไปอีกอืม
ใช่ พวกยาชูกำลังอะไรพวก
เครื่องดื่ม
อะไรเครื่องดื่มไปด้วย
เพราะว่ามันมี
โอ้โ
มัน
น้ำตาลอีก
ใช่
หน้ำตาลเยอะ
ใช่ค่ะ
กาแฟผมก็กินหนัก
โอ้โห
โอ
<laughs>
้
แต่
วันละ3 มื้อ
โอ้โหแต่ถ้ากินกาแฟนะกินกาแฟดำ
ครับ
อย่าใส่อะไรเลยค่อยชั่วหน่อยนะ
ค่ะ
เบาหวานเนี่ย ลงจาก180เหลือสักเท่าไหร่ครับ
ก็เหลือพอรับประทานยาไปได้ขวดหนึ่งขวดแรกพอดีหมอนะตรวจพอดีก็
ค่ะ อาจังหวะ
ครับ
ไปตรวจก็เหลือประมาณ120
ดี
โอ
ลดลงไปห้มอก็ตกใจว่าทำไมลดเร็วแต่ผมก็ไม่ได้บอกอะไร
<chuckles>
<laughs> ก็เลยบอกว่าอ๋อก็อดอาหารอะไรไปเงี้ยคุม
คุมอาหารไปอย่างงี้
อ๋อ
อาหาร
ใช่ไหม
ไอ้นี่มันเรียกว่าเป็นเรื่องความลับส่วนบุคคล
ลดลง ใช่
<chuckles>
พอบอกไปหมอคงจะ
เออ
พูดอย่างว่าหมอแผนปัจจุบันเขาไม่ค่อย
ใช่ ใช่ค่ะเขาก็
ไอ้นั่นเรื่องนี้
นะคะโอ้โฮแต่120นี่
ครับก็หมอก็ปกติเขาก็ลดยาเลยพอ
อยู่ในเกณฑ์ที่ว่า คือค่อนข้างดีเลยนะคะ อา
แต่ก่อนก็กินวันละสองนี่เหลือครั้งหนึ่งเพราะ
อาวันละเม็ดแล้วนะคะ
มันลดลงมาเหลือเยอะครับ
ค่ะ
เนี่ยครับฟังบอกเล่าจาก แฟนๆเราเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า สมุนไพรใช้ควบคู่กับยาแผนปัจจุบันได้มัน
ใช้ได้
ครับ
ดีแล้วหมอก็จะลดแผนปัจจุบัน
ถูกค่ะ
ครับ
เราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีผลข้างเคียง
ใช่ไตเราก็ทำงานเบาลงนะคะไม่ต้องไปคอยกรองตัวยาที่เราต้องกินหนักๆทุก
ครับ
ใช่
วันนะคะ
วันนี้เราก็คือสมุนไพรมันไม่มีการที่ว่ามีผลข้างเคียง
ค่ะ
ครับ
โอ้โฮนะคะคุณวราวุธนะคะแก้ปัญหาโดยการดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองนะคะสูตรเอ็กตร้าของเราค่ะนะคะดื่มแล้วเป็นยังไงเหรอคะตอนนี้นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากนะคะ ด้วยที่ว่าจากค่าเบาหวานเนี่ยสูงถึง180ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ120ค่ะควบคุมได้ถืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วตอนนี้เนี่ยสามารถขับแกร็บได้เป็นวันละ10ชั่วโมงหารายได้นะคะเฉลี่ยเดือนละ30,000เลยทีเดียว
โอ้โหอยากเป็นซุปเปอร์แมนอย่างคุณวราวุธดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
Happy People Fresh ครับ
สั่งซื้อน้ำสมุนไพรก้านตอง Happy People Fresh 085 111 8445
โอ้กำลังหิวพอดีครับผ่านฟีนิกซ์ลาวาสัญลักษณ์แห่งความอร่อยอิ่มแน่นอนครับ เข้ามาในร้านฟินิกซ์ลาวาสัญลักษณ์แห่งความอร่อยมีของทานมากมายวันนี้อยากจะแนะนำซาลาเปาหมูโอซาก้า ดีกว่า ซาลาเปาธรรมดาอย่างไร แป้งเนี่ยไม่ใช่แป้งธรรมดานะครับแป้งโมจินี่ผลิตภัณฑ์เนี่ยมาจากญี่ปุ่น และที่ลองเนี่ยโอ้บอกแล้วท่านจะหัวเราะไม่ใช่กระดาษนะครับโอ้กระดาษมันก็ซึมมาเลยไอเนี่ยเยื่อสนนะครับเยื่อสนนี่เอากล้องโค้ดใกล้ๆเลยเยื่อสนนี่เห็นไหมครับไม่ใช่กระดาษนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนี่แหละครับซาลาเปาโอ้โห สุดยอดเลยนะครับอันนี้เป็นซาลาเปาหมูโอซาก้า ลอง ทานดูแป้งก็แป้งโมจิด้วยแบบสไตล์ญี่ปุ่นคนรุ่นใหม่ทานดีครับ คนรุ่นเก่าอย่างผมทานอร่อยครับ ซาลาเปาหมูโอซาก้าก็ลองแล้วลองซาลาเปาชีสเบคอนลาวา ของคนรุ่นใหม่บ้างนี่นะครับชีสเบคอนลาวา วิธีกินต้องมีด้วยนะครับไม่ใช่โอ้โหหลับหูหลับตายัดใส่ปากนี่หลังจากเอา เยื่อสนออกนี่เอาออกนะครับจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับมันแตกมันไม่ใช่กระดาษขาด นี่กลับหัวกลับหางเลย กลับหัวกลับหาง เปิดจากข้างล่างนะครับไม่ใช่เปิดจากข้างบนมีเทคนิคการกินจะกินให้อร่อยต้องประณีตครับ เปิดออกมา เอาดูเลยโอ้โห ชีสเบคอนลาวาโอ้โห ชีสจุใจเลยครับเปิดจากข้างล่างโอ้โหกินแล้วจะรู้ถึงความเป็นชีสญี่ปุ่นเป็นอย่างไรครับ เข้ามาในร้านฟีนิกซ์ลาวาแล้วไม่มีเหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนี่ครับคือคำขวัญเขียนว่าอะไรนี่อ่านเลยเขียนว่าอะไร Every day is a giving day แปลว่าอะไรแปลว่าทุกๆวันคือวันแห่งการให้ ถ้าวันแห่งการให้เนี่ยรับประกันเลยครับมีแต่ความสุขมีแต่ความรักไม่มีการแตกแยกให้รู้จักการให้ทำไมถึงเขียนไว้ท่านเข้ามาซื้อของในร้านฟีนิกซ์ลาวาคิดถึงเพื่อนด้วยซื้อไปฝากเพื่อนด้วยเพื่อนก็รักมากท่านก็จะกลายเป็นคนที่คนรักผู้ให้ เป็นผู้ที่คนรักนี่แหละครับเข้ามาอย่าลืมนะครับ Every day is a giving day ท่านรับทานเสร็จแล้วอย่าลืมเอาไปฝากเพื่อนด้วย